ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ พิธีกรรมไหว้พระเจดีย์นั้นเป็นศาสตร์โบราณของกะเหรี่ยงในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นชนเผ่าที่นั่นก็นับถือลัทธิฤาษีต่างจากในพื้นที่อื่นของภาคเหนือค่ะ พิธีกรรมนี้ไม่เคยอนุญาตให้คนภายนอกเข้าร่วม แต่ว่าปีนี้พวกเขาก็มีเหตุผลบางอย่างที่ต้องเปิดเผยต่อสังคมนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณพฤโอโดเชา นักข่าวพลเมืองปากาเกยอจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
การใช้น้ำส้มป่อยราดรดลงบนเสาไม้ไผ่เป็นพิธีกรรมที่เข้มขลังของชนเผ่ากะเหรี่ยงบ้านหมอทะอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก โดยมีปู่พินิจซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในลัทธิฤาษีเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม ข้างกายปู่พินิจจะรายรอบไปด้วยผู้คนที่นับถือและศรัทธาฤาษี ทุกคนเดินทางมาจากหลายหมู่บ้านเพื่อมาประกอบพิธีกรรมโบราณคือการไหว้พระเจดีย์ร่วมกัน พิธีกรรมไหว้เจดีย์หรือบูโคเป็นพิธีกรรมของกะเหรี่ยงที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายร้อยปี แต่ที่ผ่านมาจะไม่เปิดเผยให้คนภายนอกได้รับรู้เพราะมีข้อห้ามในการปฏิบัติที่เคร่งครัดคนที่เข้าร่วมต้องถือศีลบริสุทธิ์และแต่งกายตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่พิธีกรรมในปีนี้ยินยอมให้ผู้คนภายนอกเข้ามาร่วมงานคนมีเหตุผลบางอย่างที่คนที่นี่ต้องการจะสื่อสารสู่สาธารณชน
เลอตัวโคนี่อบุเนี่ยตาบุตาบามาเวดากันนี่ดิเวชูเว
บิวที่บันดาลมือไปนี่
โอ้คือเลปะเลบะมอ
เออ
มาละกลูราเวยูเวละ
จกแค่บันดาลมือไปให้เรา
โอ้เลคีกันเนี่ยเวปลาเวตาบุเนี่ยสเตนี่
บันดาลปลาเวลา
ปลาเวตาบุเนี่ยปลาโกกลูเดมาโกเซนี่
บันนี้ละปลาเวลาปลามาละ
มาปลาเวตาพาทอบาลี
หลายโครงการที่อ้างว่าจะสร้างความเจริญให้กับอุ้มผางคนต้องทบทวนและเรียนรู้ความต้องการของคนในพื้นถิ่น เพราะถ้าการพัฒนาที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชนเผ่าอาจจะสั่นคลอนวิถีปฏิบัติที่สืบเนื่องมายาวนานให้ต้องเลือนลางไปจากประวัติศาสตร์ก็ได้
我后来家里呢，这外呢不是老可以不过个呢，不走的嘛，管个个，不然没好过呢，我们这些个去跳的时候，我给你推开了了不了，那我后来呢嘛，等你话呢，不会把嘛接你个，不给过呢，丢开把那个这里搞多多了这个，到了大哈我还到了过来问出来了。
การเปิดให้คนภายนอกเข้ามาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการบอกกล่าวกับสังคมว่าในป่าลึกยังมีชนเผ่าพื้นเมืองอย่างกะเหรี่ยงที่ยังคงสืบสานประเพณีแบบลัทธิฤาษีที่มีความเคร่งครัดในกฎระเบียบของการอยู่ร่วมกันแบบสังคม หากอนาคตความเจริญทางวัตถุจะเข้าไปทำลายความเปราะบางในวิถีแห่งศรัทธาคนทั่วไปที่เคยเข้าไปสัมผัสความงดงามจะช่วยการปกป้องพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษนี้ให้คงอยู่คู่อุ้มผางต่อไปอย่างไร เพื่อโอโดชาวนักข่าวพลเมืองปกาเกอะญอจังหวัดเชียงใหม่รายงาน